เมื่อ Riot เชิญผมไป Thailand Game Show 2024 โดยผม Jinzwaru นะครับ ได้รับบัตรเชิญจากทาง Riot ให้ไปที่บูธ E1 ในงาน Thailand Game Show 2024 กับเกม Golden Spatula ที่ออกแบบมาเพื่อมือถือโดยเฉพาะ โดยบรรยากาศในงานนะครับ บอกเลยว่าบูธใหญ่โตมากๆเลย อยู่ข้างๆเวทีหลักเลยทีเดียว เห็นชัดแน่นอน โดยจะแบ่งเป็น 2 ฝั่งนะครับ นั่นก็คือฝั่งที่เป็น show match 1ฝั่งนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นลานกิจกรรมที่ให้ทุกคนนั้นได้ลองเล่นเกม Golden Spatula นั่นเอง ซึ่งขอบอกเลยว่าน้องๆเนี่ยน่ารักมาทั้งเพนกุ แล้วก็ผองเพื่อนมากมาย โดยเมื่อมาถึงแล้วนะครับจะเจอกับพี่ปูน Rioter ของเรา เอาของสุดพิเศษมาฝากผมด้วย บอกเลยว่าข้างในมีอะไรหลาย ๆ อย่างน่าสนใจมาก ๆ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะ โดยภายในงานนะครับก็จะมีกิจกรรมมากมายแล้วก็ของแจกเพียบไม่ว่าจะเป็น standee ตะหลิวยักษ์และอื่นๆอีกมากมาย ของรางวัลใหญ่สุดเนี่ยเป็นตะหลิวทองคำแท้ที่บอกเลยว่าแพงมาก ๆ เลยทีเดียว อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ และเมื่อมาถึงงานนะครับก็เจอเหล่าพี่ๆอินฟลูเอนเซอร์หลายคนไม่ว่าจะเป็นเหล่านักพากย์จาก LOL น้องจิ๊บรีนาริน ตัวจริงน่ารักมาก เป็นกันเองสุดๆ พี่บวงบิ๊กบวงสตูดิโอและไอดอลของผมครับ G Spotted ที่งานนี้ก็มาด้วยบอกเลยว่าน่ารักสุดๆอุเกาเกาเกามาเริ่มกับกิจกรรมแรกนะครับกับกิจกรรมถ่ายรูป แต่ผมถ่ายคนเดียวจะสนุกอะไรล่ะครับก็ลากพี่เขา4คนเข้าไปถ่ายพร้อมกันเลยทีเดียวครับได้ภาพที่น่ารักแบบนี้ออกมาเลย ซึ่งขอบอกเลยว่าปวดขากันเลยทีเดียวจนพี่บอลต้องบอกว่า
ทำไปทำไมวะ
ซึ่งพี่บอลโนฮิมิสึนะครับก็อาสาที่จะสอนเล่นเกมของบูธด้วย ซึ่งผลออกมาก็แพ้ยับเลยครับ
แพ้ว่ะไม่ไหวแพ้ว่ะ
นอกจากนี้นะครับผมยังได้เล่นเกมกับเหล่าพี่ๆอินฟลูเอนเซอร์หลายคนอีกด้วยเรียนเชิญทุกท่านนะครับใครที่อยากจะสัมผัสเกมใหม่มาที่บูธกันได้เลยกับ Golden Spatula อย่าลืมมากันเยอะๆนะจ๊ะ